ดีค่ะมาดูดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจแต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะท่านที่เกิดวันอังคารค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างโดยอาจารย์จะดูในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะ การงานนะคะการงานขึ้น Wheel of Fortune ค่ะไพ่ใบนี้นะคะท่านที่เกิดวันอังคาร ปีนี้นะคะเนี่ยปีใหม่ที่ถึงมาเนี่ยผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยนะคะคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมท่านที่เคยนะคะเคยผิดหวังท้อแท้กับงานที่ทำทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็ไม่เห็นผลนะคะช่วงนี้แหละนะคะถือว่าเป็นช่วงดีๆปีใหม่เข้ามางานจะเต็มนะคะงานจะฟู่ฟ้านะคะท่านจะได้รับโชคนะคะได้รับสิ่งดีๆทางด้านการงานมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะท่านไหนที่ออกจากงานก็จะได้งานท่านไหนที่ตกงานก็จะมีงานทำนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นไพ่ของความโชคดีเป็นไพ่ของกงล้อชีวิตกงล้อสมบัติค่ะแต่ถ้าหากว่านะคะถ้าท่านมีธุรกิจและธุรกิจท่านใหญ่อยู่แล้วนะคะไพ่ใบนี้ก็จะเตือนว่านะคะการทำอะไรให้มีสติมีเหตุมีผลอย่าขยายเร็วเกินไปอย่าขยายมากเกินไปค่อยเป็นค่อยไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ศึกษานะคะศึกษาสิ่งแวดล้อมศึกษาสภาพทั่วไปเศรษฐกิจทุกวันนี้ให้ดีก่อนก่อนที่จะขยับขยายนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่โชคดีนะคะทางด้านการงานค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูทางด้านการเงินค่ะการเงินขึ้น Temperance นะคะ Temperance นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านนะคะท่านใดนะคะที่เคยอัตคัดขัดสนนะคะเงินไม่พอใช้เข้าซ้ายออกขวาไพ่ใบนี้บอกว่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ถึงกับว่าเห็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแต่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่มีปัญหาท่านที่นะคะท่านที่เคยอ่ะมีหนี้มีสินพรุงพรังนะคะไม่สบายอกไม่สบายใจแต่ว่าช่วงนี้จะดีขึ้นค่ะอาจารย์จะเพิ่มอีกสักใบหนึ่งนะคะ ขึ้นพระสังฆราชค่ะ พระสังฆราช The Hierophant นะคะ ก็แสดงว่านะคะท่านที่เกิดวันอังคาร ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า การเงินของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เราอาจจะเคยเหนื่อยเคยท้อกับเงินไม่พอใช้กับหนี้กับสินที่ยืดเยื้อยาวนาน แต่ตอนนี้กำลังคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักนะคะ ความรักขึ้นอัศวินไม้เท้านะคะ อัศวินไม้เท้านี้นะคะก็คือความรักดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นรักที่เข้าอกเข้าใจกัน มีการช่วยกันทำมาหากินลงมือลงแรงนะคะท่านที่ยังไม่เป็นคู่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ท่านอาจจะมีวางแผนว่าจะแต่งงาน แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำร่วมกัน ถือว่าเป็นไพ่ดีไพ่หนึ่งนะคะสำหรับทางด้านความรักค่ะไปนะคะ อาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะ โชคลาภชาววันอังคารตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าโชคลาภจะมีไหมนะคะ โชคลาภจะเป็นอย่างไร ขึ้น Justice ค่ะ โชคลาภนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ เพราะ Justice เป็นไพ่ของความถูกต้องนะคะ อะไรก็ตามที่เราจะได้มาต้องอยู่บนความถูกต้องบนศีลธรรมอันดีงาม แล้วเราจะมีโชคมีลาภ อาจจะนะคะ อาจจะไปบำเพ็ญประโยชน์ทำบุญทำกุศล ปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะคะ หรือไม่คิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเอง ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนะคะ แต่สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ไหมได้ค่ะ สุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้นเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ อาจจะมีปวดแข้งปวดขาบ้างเล็กๆน้อยๆธรรมดานะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจารย์จะเพิ่มซีว่าดีจริงไหมนะคะ ขึ้นเด็กถือดาบค่ะ เด็กถือดาบก็แข็งแรงนะคะ เด็กก็คือความแข็งแรงคือร่างกายสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ก็แต่อาจจะมีปวดแข้งปวดขานะจุดจากท่ายืนที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูไพ่แนะนำจากไพ่ สามก๊กนะคะ ไพ่สามก๊กจะแนะนำว่าอย่างไร ไพ่สามก๊กนะคะ แนะนำท่านว่าความสำเร็จค่ะ ความสำเร็จก็คือทุกคนต่างมุ่งหมายที่ความสำเร็จไพ่ใบนี้นะคะ คือเราสามารถหาวิธีที่จะสำเร็จได้มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันนะคะ การที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เหมือนกันและจะเป็นแนวทางเดียวกันนะคะเราก็ลองศึกษาดูชีวิตของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเราก็ลองมาคิดดูว่าเราจะทำแบบไหนเราถึงจะประสบผลสำเร็จแต่ถ้าเราไปเลียนแบบเขาเลยก็คงไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนย่อมมีแนวทางมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันนะคะแต่ไพ่บอกว่าท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จค้นหาตัวเองให้เจอนะคะว่าเราจะไปแบบไหนแนวไหนนะคะเรามีความสามารถพิเศษอะไรเรามีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนก็นำจุดนั้นแหละมาทำให้เราประสบผลสำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะ ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะขึ้น Discovery นะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บอกว่านะคะเราค้นพบแล้วเราเจอแล้วนะคะบางครั้งนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยปกปิดหรือปิดบังไว้นานนะคะเราไม่สามารถค้นพบได้โดยเฉพาะตัวเราเองเราอาจจะไม่ค้นพบความสามารถพิเศษของเราไม่ค้นพบจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าท่านค้นพบตัวท่านแล้วนะคะให้เชื่อมั่นกับสิ่งที่ท่านทำเชื่อมั่นกับสิ่งที่ท่านตัดสินใจอย่าไปยึดติดกับอดีตที่เคยเสียใจอย่าไปยึดติดกับอดีตที่เคยผิดหวังนะคะให้มีความเชื่อมั่นว่าตอนนี้เรารู้แล้วนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากสิ่งที่เคยล้มลุกคลุกคลานมาจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแพ้เราเสียใจสิ่งนั้นแหละนะคะเอามาเป็นประสบการณ์เพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่สามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะไพ่ใบนี้ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูไพ่แนะนำจากไพ่ยิปซีครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไพ่ยิปซีจะแนะนำท่านในเรื่องอะไรบ้าง ใบแรกขึ้น Strength นะคะ Strength นี้บอกว่าต้องเข้มแข็งนะคะเมื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องเป็นคนละเอียดรอบคอบพิถีพิถันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินถ้าเมื่อไหร่ที่เราสะเพร่านะคะไม่มีระบบบัญชีที่แน่นอนเราอาจจะผิดพลาดได้ในเรื่องการเงินนะคะ ใบต่อมาเป็นสองดาบค่ะสองดาบคือความลังเลใจในการตัดสินใจไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะเราจะต้องก้าวออกมาจากจุดนั้นให้ได้นะคะจุดที่เรารู้สึกว่าเราลังเลจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจนะคะเปิดใจตัวเองเปิดหูเปิดตารับรู้กับสิ่งใหม่รับรู้กับสิ่งใหม่ๆอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็พยายามมองการไกลนะคะมองนะคะมองเห็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรมีการวางแผนมีการศึกษาให้ละเอียดรอบคอบค่ะ ใบสุดท้ายเป็นห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยจะเตือนนะคะในเรื่องของความรักถ้าหากว่าเราเคยอกหักผิดหวังเสียใจมาแล้วนั่นมันเป็นอดีตนะคะอดีตที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถจะแก้ไขอดีตได้ไม่มีใครที่จะแก้ไขอดีตได้นะคะเราต้องพร้อมที่จะลุกสู้พร้อมที่จะเดินใหม่เรายังมีความหวังนะคะดูจากถ้วยสองใบที่ตั้งอยู่ข้างหลังนี่คือความหวังของเรานะคะเราจะต้องอ่าเห็นนะคะเห็นแสงสว่างหรือเห็นจุดมุ่งหมายเห็นความหวังในอนาคตในสิ่งที่เรามีอย่าไปมองแค่อดีตที่มันล้มไปแล้วนะคะจงลืมอดีตแล้วก็จงลุกขึ้นต่อสู้ใหม่ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูเลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะเลขนำโชคสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ค่ะ แล้วก็เลขหนึ่งกับเลขแปดจากไพ่ยิปซีนะคะเลขหกค่ะท่านที่เกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเลขนำโชคของท่านนะคะเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขแปดแล้วก็เลขหกค่ะนี่เป็นเลขดีๆนะคะที่ท่านจะนำมาใช้ในชีวิตของท่านเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะก็คิดเลือกดูนะคะว่าเราจะไปนำไปใช้อะไรได้บ้างนะคะอาจจะเป็นเลขรถเลขทะเบียนบ้านหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หมดนะคะนี่เป็นเลขนำโชคสำหรับท่านค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ